ตัวเอง
อืม
วันหยุดนี้เราไปเที่ยวไหนกันดีอะ
อืมบางนาที่เที่ยวเยอะแยะเลยนะเธออยากกินหรืออยากช็อปล่ะ
สองอย่างเลยได้ปะ
อืม
หนา
อ้อนขนาดเนี้ยเขาก็ต้องพาไปแล้วปะ
อืมน่ารักที่สุดเลย
ทำเลศักยภาพจะเที่ยวไหนก็สะดวก เที่ยวแบบ backpack สนามบินก็อยู่ไม่ไกล เที่ยวแบบสายช็อปก็ต้องที่นี่เลย เที่ยวแบบสบายใจเราใกล้แหล่งโรงพยาบาล เที่ยวแบบหรูช้อปปิ้งแบรนด์เนมก็มีห้างสรรพสินค้าชั้นนำให้พร้อม เที่ยวแบบสายหวาน คาเฟ่ชิลๆเราก็ใกล้ เที่ยวแบบชิคๆที่สยามรับรองไม่ตกเทรนด์ หรือจะเที่ยวแบบสวยๆ ชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไม่ใช่เรื่องยาก ให้ทุกการเดินทางของคุณเป็นเรื่องง่ายที่บริทาเนียเมกะทาวน์บางนา